สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเหมือนเดิมครับวันนี้ครับทางกุนซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมนะก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากกันสำหรับนักทางยูทูบกันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นครับนะก็ดูผลงานที่ผ่านมาก่อนครับเมื่อวานครับนะในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็ให้ตัวเต็ง วี พี ไปสองคู่ครับก็ให้ทางด้านของสเต็ปสามไปหนึ่งชุดนะสองคู่ที่ให้ไว้ครับคู่แรกครับนะก็เป็นด้านของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบเพย์ออฟนัดที่หนึ่งครับนะก็เป็นด้านของ Royal Antwerp ครับนะเปิดบ้านพบกับทางด้านของ เอ เค เอเทนครับคู่นี้ครับนะทางซูแมวครับก็ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับนะอย่าง Royal Antwerp ครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบนาทีนะครับนะทาง Antwerp ครับก็เอาชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปนะส่วนคู่ที่สองครับที่ให้ไว้ครับก็เป็นด้านของบอลเช้านะครับนะเป็นด้านของบอลโคปาลิบอตาตอเรสนะครับนะก็เป็นทางด้านของโคลินเทียนนะครับนะเปิดบ้านพบกับทางเอสโซเตเดสนะครับนะคู่นี้ครับทางซูแมวครับก็ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับอย่างโคลินเทียนครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบนาทีครับนะทางโคลินเทียนครับก็เอาชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนด้านของตัวสเต็ปสามครับเมื่อวานครับนะก็แตกละเอียดนะครับก็เป็นบอลเช้าทั้งสามคู่นะก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับสมาชิกในกลุ่ม วี พี กันด้วยครับได้ทั้งตัวเต็ง วี พี สองคู่นะแล้วก็ได้ทั้งสเต็ปสามไปอีกหนึ่งชุดครับก็บวกกันแบบอิ่มๆกันไปเลยครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันนะครับนะหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวทางซูแมวครับตอนนี้ครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะรายการการเข้าครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับพยายามครับแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี เลยครับทางซูแมวไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็จะมีเศษตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับนะก็หยิบมาจากนั่งทาง YouTube ครับ หนึ่งถึงสอง คู่นะก็จะคัดแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็จะทำเป็นบิน วี พี ครับแจกจ่ายให้สำหรับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็จะมีด้านของตัวบอลสดครับตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับแล้วก็จะมีด้านของลิสกอร์สูงแรกบวกสูงเต็มครับอย่างต่ำครับนะทางซูแมวก็จะคัดสวยๆไว้ให้ถึง สิบถึงสิบห้า คู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็จะมีด้านของตัวสเต็ปด้วยครับนะอย่างต่ำครับทางซูแมวก็จะคัดสวยๆไว้ให้ครับ สองถึงสาม ชุดต่อวันนะครับรับประกันนะครับนะว่าตามทางกุนซือแมวทุกวันครับได้มากกว่าเสียกันแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับเดี๋ยวทางแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทางซูแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับก็เป็นด้านของ แอด ซี ที่แปดแปดเก้าเก้านะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้านะครับใครสนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางซูแมวก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อไปนะครับมาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะก็เป็นด้านของบอลยูฟ่า ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกครับรอบเพย์ออฟนัดที่หนึ่งครับก็เป็นด้านของนอตจิวแลนด์นะครับนะเตรียมเปิดสนามฟอรัมปาร์คครับต้อนรับการเยือนปาร์ติซานเบลเกรดครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับเราก็ดูด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองครั้งนะครับนะก็เป็นด้านของปาร์ติซานเบลเกรดครับเอาชนะได้ทั้งสองครั้งครับนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนแปดในปีสอง พันสิบแปด ครับนะก็เป็นด้านของไบซานเบลเกตครับเอาชนะได้ที่สามประตูต่อสองนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการยูโรป้าลีกนะครับมาครับเราก็ดูด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างนอร์ทเจแลนด์ครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับนะรอบคัดเลือกนัดที่หนึ่งครับที่เขาบุกเสมอทางสเตอัวบูคาเรสต์มาครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะส่วนสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับรอบคัดเลือกในนัดที่สองครับนะที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางสเตอัวบูคาเรสต์ได้ครับที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและอีกสองนัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมในลีกทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางบอนบี้ครับนะที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็บุกมาชนะทางแรนเดอร์ได้ครับนะที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นด้านของเกมในลีกนั่นเองครับที่เขาบุกไปแพ้ให้ทางซิลเคอร์บอกมาครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับจะเอาไปหนึ่งครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางนอร์ทแลนด์กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับนะก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสามครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับในล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของบอลรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนะในนัดที่สองครับรอบคัดเลือกนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางสเตอัวบูคาเรสต์ได้ครับที่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางนอร์ทแลนด์ครับค่อนข้างดูดีอยู่นะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับก็ถือว่าไว้ใจได้เลยครับนะในชั่วโมงนี้นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างปาติซานเบลเกตครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งเท่านั้นครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับในนัดที่หนึ่งนะที่เขาบุกไปแพ้ทางชาบามาครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกเองครับที่เขาบุกเสมอทางบักกาโตโพรามาครับนะที่สามประตูต่อสามครับส่วนสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของเกมลีกสองนัดครับก็มีบุกมาชนะทางวอโจติน่าครับนะที่ สองศูนย์ ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางลัสกินี่ไนท์ครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับและหนึ่งนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของบอลรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับนะที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางชาบาได้ครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับนะสกอร์รวมกันสองนัดครับนะก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองครับสุดท้ายครับนะก็ต่อเวลาพิเศษนะครับก็เป็นด้านของไปซาเมเกตครับเอาชนะจุดโทษได้ที่ห้าประตูต่อสี่นะก็สามารถเข้ารอบมาได้ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้สองครั้งก็เสียไปสามครั้งกันนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะของทางปาริซานเบลเกตบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยเพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกมาเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของบอลรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนะในนัดที่หนึ่งครับที่เขาบุกไปแพ้ทางชาบามานะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับก็เสียไปสองครั้งกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางไบซานเบลเกตครับยังดูดุมๆดอนอยู่ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะ มาครับแล้วก็ดูด้านความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านครับอย่างนอร์เจแลนด์ครับวันนี้พวกเขามีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนนะครับนะก็เป็นด้านของล็อกโคแอนโคเน่ครับกับโจนัสเซนแอนบิลครับนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของไปซานเบเกตครับวันนี้พวกเขาไม่มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหรือติดโทษแบนนะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นของทั้งสองทีมนะครับนะที่คาดว่าจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างนอร์เจแลนด์ครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างโลฮันเนสฮอปนะครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูทีนี้ครับนะก็เป็นด้านของแฮนเซนครับส่วนทางด้านของแบ็กโฟนี่ครับนะทางแบ็กซ้ายครับเป็นด้านของฟีดครับทางแบ็กขวาครับนะเป็นทางด้านของวิลานเซนครับคู่เซตแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของนากาโร่ครับนะจับคู่กับลูคัสเฮครับส่วนด้านแดนกลางสามตัวนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของไดมอนด์ครับนะมีทางด้านของสเวนสันครับอีกคนก็เป็นด้านของทาวเวอร์คอฟนะครับส่วนสามกองหน้านี้ครับนะก็มีทางด้านของแอนด์แมนครับมีทางด้านของอิงวาเซนครับอีกคนก็เป็นด้านของนูอามาครับนะสามกองหน้าของเก่งของทีมคาร่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างปาติซานเบลเกตครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างอีกอร์ดุจจานะครับนะเตรียมจัดระบบเอาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของโยวานโนวิชนะครับนะส่วนด้านของแบ็กโฟนี่ครับนะทางแบ็กขวาครับเป็นด้านของสโตโควิชครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของแอนติสครับคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของอิลิสนะครับนะจับคู่กับมาโควิดครับส่วนแดนกลางสามตัวนี้ครับนะก็มีทางด้านของคานูเต้ครับมีด้านของไซคิดครับอีกคนก็เป็นด้านของนัชโชครับส่วนกองหน้าสามตัวนี้ครับนะก็จะมีด้านของเมนิกครับมีด้านของซักคาน่านะอีกคนก็เป็นทางด้านของเซเวรีนาครับเป็นสามลูกเก่งของทีมคอยล่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านครับอย่างดอนจูแลนครับเปิดมาต่อที่ครึ่งครบลูกครับส่วนทางด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด เท่าครับราคาสองครับนะก็ให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้าหก เท่าครับก็จะบอกว่าเลยค่าหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับนะโอกาสที่ทางเจ้าบ้านจะชนะครับสูงเกือบสามเท่าด้วยกันเลยนะวันนี้ครับนะก็เป็นเพย์ออฟนัดแรกของทั้งคู่ครับวันนี้ทางนอร์เจแลนด์ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมครับผมจะดูว่าทางนอร์เจแลนด์นะครับนะพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าครับส่วนด้านของการลงทุนของทั้งสองทีมนะครับนะผมก็ดูว่าทางนอร์เจแลนด์นะครับนะพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่านะครับยิ่งผลงานเกมในบ้านของพวกเขาครับนะในสามนัดหลังสุดครับต้องบอกว่าพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับนะสามารถเก็บชัยได้ถึงสามนัดติดต่อครับแถมในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อกันนะต่างจากทีมเยือนนะครับนะอย่างปาติการเบลเกตครับที่พวกเขามีผลงานในเกมเยือนครับยังดูดุ้มๆดอนอยู่ครับพอในสามนัดหลังสุดของเขานะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นก็เป็นการแพ้ไปหนึ่งนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับยิ่งในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะทำเงินได้เพียงนัดเดียวครับแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับและอย่างที่น่าสนใจครับนะคือ head to head ที่เจอกันครับต้องบอกว่าทางปาติซานเบลเกตครับนะเจอกันมาสองครั้งครับทางปาติซานเบลเกตไม่เคยแพ้ทางด้านของนอร์เจแลนด์นะครับนะแต่ที่น่าแปลกครับนะคือด้านของเรทราคาครับต้องบอกว่าทางนอร์เจแลนด์ครับเปิดมาต่อค่อนข้างสูงมากครับถึงครึ่งครบลูกเลยนะ ทั้งๆที่เจอกันในสองครั้งหลังสุดครับทางเบลเกรดไม่เคยแพ้ทางนอร์ทแลนด์เลยครับแถมเรทราคาหนึ่งคูณสองครับนะก็โอให้ทางเจ้าบ้านอย่างนอร์ทแลนด์ครับมีโอกาสที่จะชนะสูงถึงสามเท่าด้วยกันครับดูจากเรทราคาที่ออกมาค่อนข้างแปลกแบบนี้ครับนะบวกกับผลงานเกมในบ้านของทางนอร์ทแลนด์ครับก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อแล้วครับวันนี้ขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างนอร์ทแลนด์ครับที่ราคาที่ขึ้นครบลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับก็เป็นด้านของโฮโบครับนะเตรียมเปิดบ้านพบกับทางด้านของอัลบอร์ครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกการครับทางเจ้าบ้านอย่างโฮโบครับเอาชนะได้ที่สองครั้งครับเสมอกันมาที่ห้าครั้งนะส่วนทางอัลบอร์ครับเอาชนะได้ที่สามครั้งครับนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกในปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับก็เป็นด้านของโฮโบนะที่สามารถเอาชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างโฮโบครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงสี่ครั้งครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางเวนดิเซลไปครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนสี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่พวกเขาบุกชนะทางฮาวอุดหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์มาได้ครับนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสามนัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกทั้งสามนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางอานาเวสนะครับนะที่ สามสอง แล้วก็มีบุกมาชนะทางฮีเดลอสนะครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็บุกมาชนะทางเอฟฟอร์ดโฮเก้มาได้ครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับเสียเพียงหนึ่งครั้งแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางโฮโบกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสามครั้งด้วยกันนะนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางเวดิเซลไปครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับเสียไปหนึ่งครั้งก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางโฮโบครับยังดูดุ้มๆดอนอยู่ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะมาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานนะครับหน้าของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเอาบอกครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่เคยแพ้ใครนะในการเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของเกมลีกของเองสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทาง เอ ซี ฮอเซนนะครับนะที่ หนึ่งศูนย์ ครับเปิดบ้านเอาชนะทางเฟเดริเซียครับนะที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับและอีกหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลถ้วยของเดนมาร์กครับที่พวกเขาครับนะบุกมาชนะทางอีเจนได้ครับนะที่แปดประตูต่อศูนย์เลยครับส่วนสองนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกทั้งสองนัดครับก็มีเสมอทางด้านของเฮลซิงกอร์ครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เปิดบ้านเสมอทางอานาเวสนะครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับเสียไปสองครั้งแล้วก็เจ๊าไปสองครั้งกันนะ นะครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะของทางเอาบอกกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่เคยแพ้ใครครับนะสามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของบอลถ้วยของเดนมาร์กครับที่พวกเขาบุกไปชนะทางอีเจนได้ครับนะที่แปดประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับเสียไปหนึ่งครั้งแล้วก็เจ้าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางเอาบอกครับค่อนข้างดีเลยครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับก็ยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะส่วนด้านของความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับนะทั้งสองทีมครับก็ไม่มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหรือติดโทษแบนนะครับนะส่วนด้านของทางเจ้าบ้านครับนะวันนี้ผมคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในแผนเก่งครับในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนะโดยมีโค้ชอย่างนิคัสเพเตอร์เซนนะครับนะเป็นคนจัดทัพนะครับส่วนด้านหน้าสองตัวครับนะน่าจะเป็นคู่เดิมครับเป็นด้านของบาจานัทนะครับนะที่นัดที่แล้วครับพวกเขาซัดไปสองประตูครับนะแล้วก็คู่กับทางด้านของสเตลเจลูปครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างเอาบอกครับวันนี้คาดว่าพวกเขาครับนะจะจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนะโดยมีเฮดโค้ชอย่างออสการ์ฮิลเจมาครับนะเป็นคนนำทัพนะครับส่วนกองหน้าวันนี้ครับนะน่าจะเป็นตัวเดิมครับอย่างเฮเลเนียสนะครับนะกองหน้าตัวเก่งทีมครับคอยลงล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเลคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นทางด้านของเอาบอกทีมเยือนครับนะบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลถึงหนึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สี่จุดสองหก เท่าครับราคาสองครับนะก็ให้ทีมเยือนชนะครับอย่างเอาบอกนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง เท่าครับก็จะบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับนะทางเอาบอกครับพวกเขามีโอกาสที่จะชนะนะสูงเกือบสามเท่าด้วยกันเลยนะวันนี้ครับนะทางโฮโบครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมนะครับผมดูว่าทางเอาบอกครับนะดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นครับส่วนในการลงทุนของทั้งสองทีมนะครับผมจะดูว่าทางเจ้าบ้านนะค่อนข้างดูดีกว่าครับแต่ที่น่าสนใจครับนะคือเรื่องของเรทราคาที่เปิดออกมาครับนะต้องบอกว่าทางเอาบอกครับพวกเขาเปิดราคาเข้ามาค่อนข้างสูงเลยนะที่ขึ้นครบลูกครับอาจจะไหลถึงหนึ่งลูกนะทั้งๆที่ head to head เจอกันนะครับในสิบครั้งหลังสุดนะครับพวกเขาทั้งสองทีมครับนะหนักไปทางเสมอมากกว่าครับแถมนัดล่าสุดนะครับนะทางโฮโบก็สามารถเอาชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแถมอันดับตารางคะแนนนะครับนะตอนนี้ทางโฮโบครับพวกเขาก็อยู่อันดับที่หนึ่งด้วยนะแต่มองว่าครับนะราคาเปิดมาค่อนข้างสูงครับแถมราคาหนึ่งคูณสองครับนะก็อวยให้ทางเอาบอกครับนะชนะสูงเกือบสามเท่าด้วยกันครับดูจากเลยราคาออกมาค่อนข้างอวยแบบนี้ครับนะก็ค่อนข้างแปลกแบบนี้ครับวันนี้ขอกัดฟันครับต่อทางด้านทีมเยือนอย่างเอาบอกครับที่ราคาที่ครึ่งครบลูกครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกครับรอบเพย์ออฟนัดที่หนึ่งนะก็เป็นด้านของลูโดโกเรตส์ครับเตรียมเปิดสนามลุดดอเดสนะครับต้อนรับการมาเยือนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาตีหนึ่งของบ้านเรานะครับ head to head นะครับนะของทั้งคู่ครับก็ไม่เคยพบกันมาก่อนครับวันนี้ก็เป็นนัดแรกของทั้งคู่ครับนะที่เจอกันนะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลูโดโกเรตครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดถ้วยการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันนะ สามครั้งที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลรายการยูโรป้าลีกครับนะรอบคัดเลือกครับในนัดที่สองนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทาง เอฟ ซี แอสตาน่ามาได้ครับนะที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีบุกมาชนะทางโบเตวาตาซายครับนะที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทาง ซี เอส เค โซเฟียครับนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีทางด้านของบอลรายการยูโรป้าลีกครับนะรอบคัดเลือกในนัดที่หนึ่งนะที่เขาบุกไปแพ้ทาง เอฟ ซี แอสตาน่ามาครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับและอีกหนึ่งนัดที่แพ้ครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่เขาบุกไปแพ้ทางซอโนโมเลตมาครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เสียเพียงสองครั้งด้วยกันนะมาครับเราก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางลูโดกอนเรตกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกการครับพวกเขาไม่เคยแพ้ใครนะเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของบอลรายการยูโรป้าครับนะรอบคัดเลือกครับในนัดที่สองนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทาง เอฟ ซี เอสตาน่าได้ครับนะที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับก็เสียเพียงครั้งเดียวด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางดูโดโกเลตครับค่อนข้างดูดีอยู่นะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างอาแจงอัสดัมครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับเขาสามารถเก็บชัยเพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะสามเกมที่พวกเขาแพ้ครับก็เป็นด้านของบอลรายการชับมิดทั้งสามนัดครับก็มีบุกมาแพ้ทางอันเดอร์เลสนะครับนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับบุกมาแพ้ทางอัลบวกครับนะที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็บุกมาแพ้ทางดอร์ทมุนด์นะที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางเอลาเคิลอาเมโลมาได้ครับนะที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับและหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่เขาบุกไปเสมอทางเอ็กเซลซีเออร์มาครับนะที่สองประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับจะเอาไปสามครั้งแล้วก็เสียไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะนะครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนครับนะของทางอาแจ็คกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะในการแพ้ไปถึงสี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาบุกไปเสมอทางเอฟเซลซีเออร์มาครับนะที่สองประตูต่อสองนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปหนึ่งครั้งแล้วก็เจ๊าไปสองครั้งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางอาแจ็คครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับนะส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับต้องบอกว่าย่ำแย่มากเลยนะส่วนด้านความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับนะทั้งสองทีมนะครับก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสามคนพอๆกันนะครับนะส่วนด้านของระบบการเล่นของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านวันนี้ครับนะผมคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับเป็นแผนเดียวที่พวกเขาสามารถเอาชนะทาง เอฟ ซี เอสทาน่าได้ที่ห้าประตูต่อหนึ่งนะโดยมีกองหน้าตัวเป้าครับเป็นด้านของเซเก้ครับกองหน้าเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของอาแจ็คครับวันนี้คาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันครับนะโดยมีโค้ชอย่างมอริสสไตล์ครับนะเป็นคนนำทีมนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนะจะเป็นทางด้านของดาวรุ่งครับนะอย่างไบอันบ๊อบบี้ครับกองหน้าเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างอาแจกครับบุกมาต่อที่ครึ่งครบลูกครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลเหลือครึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง เท่าครับราคาสองนะครับนะก็ให้ทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าทางแจ็คครับพวกเขามีโอกาสที่จะชนะนะสูงกว่าสองเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะก็เป็นนัดแรกของทั้งคู่ครับนะที่พบกันครับก็เป็นด้านของเพย์ออฟในนัดที่หนึ่งครับวันนี้ทางดูโดโกเลตครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับนะผมดูว่าทางดูโดโกเลตนะครับนะพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าครับแถมในการลงทุนของพวกเขาครับนะก็ทำได้ดีกว่าทางด้านของอาแจ็คครับยิ่งผลงานเกมในบ้านของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะของทางดูโดโกเลตครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยนะสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับเสียเพียงครั้งเดียวก็เจ๊าไปครั้งเดียวเท่านั้นครับต่างจากทางอาแจ็คครับนะที่พวกเขามีผลงานเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับนะยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับในการแพ้ไปถึงสี่นัดครับแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งด้วยกันครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดในเกมเยือนครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับในการเสียไปสองนัดครับแล้วก็เสมอไปสามนัดด้วยกันนะถึงวันนี้ครับนะเรทราคาจะออกมาให้ทางอาแจ็คต่อก็จริงนะครับแต่ผมดูว่าครับนะพวกเขาน่าจะได้ต่อเพราะชื่อชั้นนะครับนะกับตัวผู้เล่นครับจะค่อนข้างดูดีกว่าทางด้านดูโดโกลิตนะครับแต่ถ้าดูจากผลงานนะครับนะกับการลงทุนในชั่วโมงนี้ครับนะวันนี้ผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านเจ้าบ้านอย่างดูโดโกลิตครับที่ราคาที่ครึ่งครบลูกครับฟานธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับว่าวันนี้นะครับทางซูแมวจะให้เน้นไปทางคู่ไหนนะก็อย่าลืมเข้ามาขอในกลุ่ม วี พี กันนะครับตอนนี้เข้ากลุ่ม วี พี ฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับนะในกลุ่มตอนนี้ก็มีบอลสดรันกันทั้งวันนะครับนะรับประกันนะครับเข้ามาในกลุ่มครับไม่มีผิดหวังกันแน่นอนนะก่อนจากกันไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ